เดี๋ยวมาให้ดู Mitsu เอ่อ Galant นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเครื่อง V หก นะครับ มิตซูเครื่อง V หก นะครับ เอ่อ เครื่อง V หก ลูกค้าจะมาทำ เอ่อ คอย เค ยี่สิบ แต่ผมได้เช็คแล้ว แต่ลูกค้าก็บอกแล้วว่ารถน่ะมาเดินไม่เต็มสูบนะครับ สายเนี่ย สูบเนี่ยไฟจะไม่ออกนะครับ กับหัวฉีดก็ไม่ยกนะครับ ลูกค้าบอกว่าเป็นบ้างไม่เป็นบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไฟ engine ก็โชว์นะครับ หน้าปัดวัดรอบก็แกว่งแปลกๆนะครับ ผมได้ตรวจเช็คนะครับ ตั้งแต่พวกชุดสายไฟ อันนี้ผมไล่ปอกนะ ชุดสายไฟนะครับ นี่คุณดูเอานะครับ รอยที่มันไหม้นะครับ เมื่อก่อนเนี้ยที่มันเคยช็อตนะครับ อันนี้เนี่ยรอยที่มันช็อตนะครับ หลายจุดมากนะครับ ผมไม่รู้ว่าสาเหตุมันเกิดมาจากอะไร อัน อันนี้ผมปอกนะครับ เมื่อคืนนี้ผมนั่งไล่ต้องปลดไอ้หม้อลมเบรกนี่ออกนะครับ เพราะสายไฟเขาพันไว้นั่นแหละ ทีแรกก็พันไว้นะครับ มันซ่อนไว้อยู่นี้ ผมก็ต้องแกะออกนะครับ เพื่อปอกหาสาเหตุเพราะอะไรนะครับ มันเป็นเพราะอะไรถึงช็อต มัน มันมีสายเส้นไหนบ้างที่มันช็อตนะครับ นี่เส้นนี้ก็ช็อตนะครับ นี่มันช็อตกันยาวเลยนะครับ สายไฟไม่ใช่ว่าช็อตแค่ตรงนี้นะครับ มันช็อตไปยาวเลยนะครับ พวกนี้ก็ช็อต เดี๋ยวผมต้องไล่ทุกเส้นนะครับ แล้วก็มานั่งตัดต่อเชื่อมที่รอยมันไหม้จะตัดออกงี้เลย ตัดออกนะครับ แล้วก็หัวท้ายอย่างเงี้ย แล้วก็มานั่งเชื่อมให้ทุกจุด พูดง่ายๆว่าต้องมานั่งไล่สายไฟกันใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับ ข้างในนี่ช็อตยันหากล่องนะครับ ชุดสายไฟเนี่ย เมื่อคืนนี้ผมนั่งไล่ปอกดูหมดแล้ว นี่ แกะนั่งไล่ปอกเนี่ย มันรอยมันช็อตกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าเมื่อก่อนเนี้ยคันเนี้ยรถมันเคยติดแก๊สมา แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันช็อตกันเพราะอะไรก่อนหน้านี้นะ เห็นรอยมันไหม้แล้วผมก็เลยปอกดูทุกจุดเลยนะครับ เนี่ยชุดสายไฟทุกจุดเลยนะครับ รอยที่มันไหม้นะครับ รอยที่มันไหม้ อันไหนที่มันไหม้เดี๋ยวผมต้องเนี่ยแบบเนี้ยต้องตัดออกนะครับ แล้วก็มาต่อกันใหม่นะครับ ทุกเส้นเลยรอยที่มันไหม้นะครับ กล่องนี่ก็มีรอยซ่อมนะครับ กล่องนี่มีรอยซ่อมมาแล้วดูกันเอานะครับ รอยพินไหม้หลายจุดมากเลยนะครับ เห็นไหม เห็นตัวดำๆเนี่ย ตัวดำๆเนี่ย ตัว ไอ ซี พวกเนี้ยดำๆเนี่ย ไหม้หลายจุดมากนะครับ ตัวดำๆข้างในนั้นก็มีนะครับ เอ่อคันนี้เดี๋ยวไล่ชุดสายไฟก่อน ไล่ชุดสายไฟกล่อง E C U มือสองผมหาได้นะครับร้านซ่อมผมก็มีนะครับร้านซ่อมผมก็มีไม่ต้องกลัวนะครับลูกค้าที่บอกว่าผมมีร้านซ่อมนู่นนี่นั่นผมมีหมดนะครับร้านซ่อมกล่อง E C U หรือกล่อง E C U ผมมีหมดนะครับ ถ้าลูกค้ามาให้ผมดูแลแบบเนี้ยพวกชุดสายไฟหรือกล่อง E C U มีปัญหาเนี้ย ถ้ามีเวลาเอามาจอดไว้ให้ผมดูหรือไล่นะครับ ผมไม่รู้ว่ารถแต่ละคันอาการมันเป็นยังไงมายังไงกันบ้างประวัติเป็นยังไงลูกค้าแต่ละคนบางทีเขาก็ ไม่ได้บอกก็ต้องเราก็ต้องมานั่งไล่กันนะครับข้อมูลลูกค้าก็ ให้มาได้เท่านี้เราก็ไล่ตามอาการนะครับถ้าเราไม่ไล่ชุดสายไฟ มันก็ไม่ได้นะครับเพราะสัญญาณหัวฉีดมันไม่ยกนะครับไฟก็ไม่ออกนะครับไฟก็ไม่ออกนะครับสองสูบเนี้ยเอาง่ายๆนะครับสองสูบเนี้ยไฟไม่ออกนะครับ ผมดึงดูสตาร์ทดูไฟไม่ออกนะครับ เดี๋ยวไล่ชุดสายไฟก่อนนะครับไล่ชุดสายไฟ รอยที่มันไหม้อะ รอยที่มันช็อตกันไหม้นี่ นี่เห็นไหม นะครับรอยที่มันไหม้พวกเนี้ย เราต้องปอกดูให้ทุกเส้นแล้วก็มานั่งตัดต่อกันใหม่นะครับนั่งตัดต่อกันใหม่ หลายจุดมากเนี่ย รอยที่มันไหม้โดนกันนะครับ รอยที่มันไหม้โดนกัน หลายจุดมากนี่เห็นไหมเนี่ย สายไฟที่มันไหม้กัน เนี่ยสายไฟที่มันโดนกันดับบ้าง ติดบ้างเนี่ยคันนี้เคยติดแก๊สมานะครับอันนี้ก็ให้ดูประมาณนี้เราให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับคันนี้เคยติดแก๊สเมื่อก่อนนี้ผมไม่รู้ว่าชุดสายไฟมันมันไหม้เพราะอะไรของมัน นะครับมันไหม้ตรงมันไหม้ แถวเนี้ย เนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ยข้างในเนี่ยรอยมันไหม้ผมไม่รู้ว่ามันไหม้อะไรเราต้องปอกหาดีๆทุกเส้นทุก อันเลยนะครับเพราะว่า เนี่ยรอยที่เขาพันมานี่รอยนี้เห็นไหม หลายจุดนะครับสายไฟมันโดนกันก็เท่านั้นนะครับ ลูกค้าก็รู้นะต้องเปลี่ยนกล่อง สามพันห้าร้อย นู่นนี่นั่น พี่เปลี่ยนไปเลยครับเปลี่ยนมันก็ไม่จบหรอกครับถ้าไม่ไล่ชุดสายไฟแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับรู้เรื่องถ้าลูกค้าดูอยู่ก็ดูเอาไว้ไล่ชุดสายไฟก่อนถ้ากล่องมีปัญหาผมมีร้านซ่อมนะครับกล่อง E C U มือสองมีผมหาได้แล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เอามานะครับเดี๋ยวไล่ชุดสายไฟก่อนถ้าชุดสายไฟมีปัญหาแก้ไข ถ้าอย่างอื่นมันมีปัญหาเดี๋ยวต้องกล่อง E C U ต้องเอาไปซ่อมนะครับเพราะมันช็อตกันหลายจุดนะครับ หลายจุดมากนะครับกล่อง E C U โอเค รู้เรื่องนะครับ เราก็ต้องทำตามอาการกันไปนะครับจะได้จบนะครับ เอาให้ดูกล่อง E C U อีกทีนะครับ รอยที่มันไหม้นี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยรอยที่มันไหม้อันนี้รอยลูก เจ้าของเขาก่อนหน้านี้เขาเคยซ่อมมาแล้วนะครับ มันไหม้เนี่ยดำๆเนี่ย ครับในนี้ก็มีนะรอยที่มันไหม้ ดำปีเลยนะครับ อะไรไม่รู้ดำปีนะครับ กล่อง ECU โอเค ชุดสายไฟผมยังไม่ได้ตัดต่ออะไรทั้งเส้นเลยนะครับ ผมก็ปอกดูนะครับ ปอกดูให้หมดเลย เพราะก่อนหน้านี้เขาก็พันมานั่นแหละ เพราะว่าคันนี้รถติดแก๊สเขาเพิ่งถอดแก๊สออก นั่นแหละ ให้เขาถอดเขาก็ถอดอย่างเดียว เขาไม่มาดูให้หรอก เขาไม่ไล่ชุดสายไฟให้หรอกนะครับ โอเค คันนี้เดี๋ยวไล่ต่อนะครับ สรุปยังไงเดี๋ยวจบอีกที เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับผม เอ่อ คอยเค เดี๋ยวผมอาจจะพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไล่ชุดสายไฟให้ดีก่อนนะครับ ให้มันเดินให้เต็มสูบก่อน มันเดินให้ครบสูบก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวค่อยคุยกับรายละเอียดกับลูกค้าอีกที งบค่าใช้จ่ายมันจะบานปลายมากกว่านี้นะครับ กล่องนี่ก็หลายพันเหมือนกันนะครับ อย่างค่าแรงไล่ชุดสายไฟอีกนะครับผม โอเค ประมาณนี้ แค่นี้ก็รู้เรื่องแล้วครับ ลูกค้าที่เล่นรถเก่านะครับ ต้องทำใจนิดนึงนะครับ เรื่องการซ่อม เรื่องหาช่างซ่อมให้ถูกจุดนะครับ หาช่างซ่อมให้ถูกจุด แล้วงบคุณจะไม่บานปลายนะครับ คันนี้ลูกค้าเขาน่าจะทำมาหมดแล้วนะครับ ทำมาหมดแล้ว ไล่มาหมดแล้ว เอาง่ายๆ ไล่มาหมดแล้ว ไล่ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะครับ เขาก็รู้ทุกอย่างนั่นแหละครับ มาหาผมแล้ว ผมว่ามันต้องไล่ประมาณนี้ก่อนนะครับ อย่างนั้นไม่จบแน่นอนนะครับ โอเคครับผม
ทำไมผมถึงกล้าพูดว่าไล่สายไฟก่อน เพราะว่าผมปอกทุกเส้นนะครับ ปอกทุกเส้นเสร็จแล้วก็สตาร์ทเครื่อง แล้วก็มาดึงชุดสายไฟตรงหน้าห้องเครื่องนะครับ แล้วไอ้พวกนี้ผมก็จับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ผมปอกแล้วผมก็ดึงดูรถมันดับนะครับ รถมันดับก็แสดงว่าพวกชุดสายไฟนี่แหละก็อีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ที่ทำให้รถเอ่อเดินไม่เต็มสูบ รถมีอาการดับนะครับ เนี่ยเนี่ยก็อีกหนึ่งเหตุผลนะครับ ต้องไล่ชุดสายไฟก่อนนะครับ ทำไมผมถึงกล้าพูดแบบนี้ได้ว่าต้องไล่ชุดสายไฟก่อน เพราะผมลองทุกอย่างแล้วนะครับ ลองขยับสายฟงสายไฟ ลองนู่นลองนี่ ลองดึงอะไรประมาณนี้ครับ บางทีก็เครื่องมันก็ดับเลยนะ สตาร์ทไม่ติดแล้วต้องมาดึงสายไฟกันใหม่โยกโยกโยกนะครับ รถถึงสตาร์ทติดก็เพราะชุดสายไฟนั่นแหละครับผม